รถยนต์ เจ็ด ที่นั่งเข้ามาอีกแล้วค่ะคุณพี่คะค่ะสำหรับ Isuzu มิว เอ็กซ์ นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สามพัน Ultimate นะคะ ขับ สี่ ค่ะคุณพี่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับเลขไมล์แค่ ห้าหมื่น เท่านั้นนะคะ รายละเอียดเส้นสายตัวรถจะเป็นยังไงนะคะ คุณพี่ไปดูในคลิปเต็มได้เลย สวัสดีค่ะพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะวันนี้นะคะกางเต็นท์มีรถยนต์ เจ็ด ที่นั่งมาแนะนำค่ะ คันนี้สวยๆเลยนะ นี่กระจังหน้าแบบโคตรหล่อ อันนี้ทำมานะ ลูกค้าท่านเก่าทำมารถคันนี้นะ ใช้งานมือเดียวเท่านั้นนะ เป็น Isuzu มิว เอ็กซ์ นะคะ สามจุดศูนย์ Ultimate เครื่องยนต์ สามพัน นะคะ คุณพี่คะขับ สี่ อีกต่างหาก คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท เลขไมล์แค่ ห้าหมื่น เท่านั้นนะ คุณพี่คะสภาพตัวรถโคตรสวยเลยนะคะ รถใช้งานมือเดียว อันนี้ตรวจสอบคุณภาพมาเรียบร้อยแล้วนะคะ กรอบโคมไฟด้านหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ Daytime Running Light นะคะ กระจังหน้านี่แตกต่างจากคันอื่นนะ คันนั้นก็เครื่อง สามพัน นี่แต่คันนี้คุณพี่แต่งมาแล้วนะคะ ทำเป็นโทนสีดำตัดกับสีแดงดีไซน์สปอร์ตด้วยนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้ สอง จุดด้วยกัน เออสี่จุดด้วยกันนี่ ตรงนี้ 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 ตรงนี้นะคะคุณพี่ แล้วก็มีกล่องเรดาร์ข้างบนด้วยนะคะโห คุ้มเลย แล้วก็เป็นสีขาวมุกนะพี่นะ ได้ล้อแม็กนี่ลายใบพัดสี two-tone นะคะ จากเดิม Isuzu แท้ๆนะคะ และก็ตัวน็อตนะคะ อยู่ครบทุกตัวตามตำแหน่งเลยค่ะ ดอกยางนี่ลึกแน่นเลยนะคะ และก็ตัวโช้คค่ะคุณพี่ขาโช้คเดิมๆนะคะ จุดแต้ม คิว ซี จากโรงงานคันนี้ไม่มีการเปลี่ยนโช้คมาแน่นอนนะคะ ตัวน็อตภายในซุ้มล้อนะคะ อยู่ครบทุกตัวเลยนะคะ ตรงตามจุดเลยเห็นไหมคะพ่นเคลือบกันสนิมให้แล้วจากโรงงานนะคะ คุณพี่รถเนี่ยเหมือนแบบแทบจะไม่ใช้งานเลยเหมือนจอดไว้เฉยๆนะพี่นะไมล์น้อยมากเลยอะค่ะหูกระจกปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัว อันนี้เดิมๆแท้ๆไม่มีรอยขูดเขียนเลยนะคะเหลี่ยมสันนี่ไม่มีรอยบุบลักยิ้มนะคะ คุณพี่คะสวยมากเลยนะคะ กับตรงนี้นะคะ ติดฟิล์มนะคะรอบคันนะคะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ กุญแจเป็นแบบ smart keyless แบบนี้เลย สวยๆนะคะ คุณพี่หนูให้ดูนะคะ เหลี่ยมสันนะคะ ตัวน็อตนะคะ ด้านข้างประตูค่ะ สีเดียวกับตัวรถนะพี่ไม่มีรอยขันไขหรือขยับใดๆนะคะ สภาพสวยมากนะ นี่โครงสร้างเดิมๆนะคะ นี่ตัวนี้ยังเป็นสีขาวมุกเหลี่ยมสันไม่มีรอยขันเลยพี่ เห็นไหมคะ ไม่มีการเปลี่ยนประตูมาแน่นอน เราตรวจสอบคุณภาพรถทุกคันที่เอาเข้ามานะคะ คุณพี่คะ เหมือนคุณพี่ได้ขับรถป้ายแดงเลยนะคะ และก็มาพร้อมกับไฟท้ายค่ะ คุณพี่ที่เป็น แอล อี ดี นี่ไฟดวงเล็กๆ สวยๆแบบนี้ ท้ายสวยนะ มิว เอ็กซ์ ตัวนี้ โอ้โห คุณพี่เห็นไหม แต่งมาให้เรียบร้อยตัวสปอร์ต โอ้โห งามมาก เซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะ ถึง สี่ จุดนะคะ ด้านหน้าอีก สี่ จุดเป็น แปด จุดด้วยกันเลยนะคะ แล้วก็ช่วงล่างคุณพี่เห็นไหม เห็นไหม เออ ไม่มีรอยครูดนะ ยางอะไหล่มีให้ครบเลยนะคะ กล้องถอยหลังนี่ เห็นไหมเอ่ย มีมาให้แล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวหนูเปิดให้ดูนะคะ ฝาท้ายเปิดแบบไฟฟ้าด้วย สปอยเลอร์มีมาให้ งาม นี่ ตัวกันรอยด้านหลัง มิวเอ็ก แต่งเสริมเติมแต่งมาแบบกริปมากเลยนะคะ หลังคงหลังคาด้านในคุณพี่รอยอักขระเลขยันไม่มี แอร์มีให้ฉ่ำๆหลายจุดเลยนะคุณพี่ ข้างบนแค่หลังคานี่ก็สี่จุดแล้วนะพี่นะ นี่ไฟมีมาให้ เบาะสามารถปรับพับลงไปได้อีกนะคะ ราบเรียบเลย เดี๋ยวเต้นทำให้ดู นี่ ปรับราบลงไปได้เลยนะคะ คุณพี่ขา สวยนะคะ แล้วก็ตัวโช้คนะคะ คุณพี่ขาเดิมๆแท้ๆจากโรงงานเลยค่ะ ไม่มีการเปลี่ยนโช้คมาแน่นอนนะคะ ตัวน็อตด้านล่างน้ำฝนก็ไม่มีรอยขันไขนะคะ คุณพี่ขา โครงสร้างเดิมๆ ฝั่งนี้เหมือนกัน ฝั่งขวามือของหนูนะ เห็นไหมคะ จุดแต้ม คิว ซี จากโรงงานยังอยู่นะคะ โช้คฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะ แบบเดียวกันเลยนะคะ ไม่มีการชนท้ายด้านหลังมาแน่นอน หนูให้ดูนะ นี่โครงสร้างแบบใกล้ๆเลย มีกล้องติดมาให้อีกนะ ตรงนี้ อ้อ คุ้มมากนะคะ ปิดให้ดู วิ ได้เป็นตัวขับสี่เนี่ยนะ ตัวนี้ ขับสี่ ขอโทษทีนะจ๊ะ เปิดให้ดูด้านหลังค่ะ คุณพี่ขา ตรงนี้นะคะ เหลี่ยมสันตัวน็อตนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลย เห็นไหมคะคุณพี่ เบาะตรงนี้ค่ะ ออกเป็นสีเหมือนแบบสีส้มอิฐนะ ตรงนี้ สีส้มอิฐแถมมีไฟเนี่ย ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าไฟ ambient light ตกแต่งภายในห้องโดยสารแบบหรูๆ แล้วก็เป็นแบบสีส้ม ส้มๆอ่ะ ส้มอิฐแบบสวยๆนะคะ ตัวนี้นะคะ มีเป็นตัวที่ชาร์จ ยู เอส บี ให้ถึง สอง จุดด้วยกัน ตัวนี้ก็เป็นตัวเสียบปลั๊กไฟบ้านนะ เสียบชาร์จโน้ตบุ๊กก็ได้นะ บางทีโน้ตบุ๊กสมัยนี้ก็เป็นแบบสามหัวนะคะ คุณพี่จะแบบเป็นไดร์เป่าผมหรือแบบชาร์จแบตอะไรต่างๆได้เลยนะคะ มีที่แขวนถุงแกงด้านหลังด้วย แล้วก็กระเป๋าจิงโจ้มีให้ถึงสองจุดด้วยกันตรงนี้นะคะ ที่พักแขนมีมาให้นะคะ พร้อมที่วางแก้วน้ำ นี่ พับเก็บง่ายๆ เดี๋ยวกางเต็นท์จะพาเข้าไปดูในส่วนของที่นั่งคนขับด้านหน้านะคะ ว่าจะสวยใหม่กริปขนาดไหนไปดูเลย นี่นี่นี่เขามีตัวแจ้งเตือนนะคะ สัญญาณเตือนรถคันข้างๆที่วิ่งผ่านตรงมุมอับสายตาเขาจะเตือนเป็นเสียงในรถ แล้วก็เป็นเซ็นเซอร์ไฟสีส้มๆตรงนี้ด้วยนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะคุณพี่ขา เครื่อง สามพัน นะ ขับสี่นะพี่ ปึ๊บ เข้าไปดูด้านใน นี่ เบาแอร์สักนิดนึง หนูให้ดูนะ อันเนี้ยไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกรอไมล์นะคะ คุณพี่ขาเลขไมล์แค่ห้าหมื่นเท่านั้นโอ้ยคุ้มมากเลยอะ ไมล์น้อยอะแล้วรถสภาพ ใช้งานคือน้อยมากนะคะ ได้หน้าจอแบบทัชสกรีนแบบนี้จอใหญ่ๆเลยนะคะ นี่ ออปชั่นจัดเต็มแน่นอนนะ มี Navigator นะคะ บอกข้อมูลแผนที่เป็นภาษาไทยนะพี่แบบตัวใหญ่ๆชัดๆอย่างนี้เลยนะคะ ได้เป็นแอร์แบบดูโอค่ะ แยกส่วนได้นะคะสำหรับสมมติคนขับนะร้อนนะพี่ ปรับได้เลย นี่ปรับความแอร์แบบฉ่ำๆเป็นปุ่มกดแบบนี้ นะคะหรือตรงนี้แบบอยากให้แบบอุ่นๆหน่อยนะคะ เพิ่ม อ่าได้เลยคุ้มนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้แบบถุงดีไซน์สปอร์ตมากเลย แล้วป้องกันการลื่นไถลตัวหน่วงการช่วยลงเขา ปุ่มเขาเรียกว่า start stop อะค่ะคุณพี่ในกรณีที่แบบว่าเราแบบขับเบรกใช่ไหมเขาก็หยุดการทำงานของเครื่องยนต์ให้พักหนึ่งนะคุณพี่นะก็จะประหยัดน้ำมันได้มากขึ้นนะคะแล้วตัวนี้ก็เป็นตัวช่วยเตือนนะคะเบรกฉุกเฉินค่ะคุณพี่นะคะกรณีที่ว่ารถคันด้านหน้าเดี๋ยวสามารถ set step จากตรงนี้ได้นะว่าจะกำหนดระยะนะรถคันข้างหน้าอยู่ที่เท่าไหร่นะคะคุณพี่แบบว่าเพิ่มความปลอดภัยให้คุณพี่อีกนะตัวนี้เป็นตรงเป็นตรงกล่องเรดาร์นะพี่ไม่ใช่กล้องนะตัวใหญ่ๆตรงนี้เป็นเรดาร์จับจับเส้นถนนนะคะป้องกันการขับรถออกนอกเลนนี่ข้อดีของเขาก็มีนะเวลาเราวิ่งอยู่ในเส้นถนนนะคะคุณพี่มอพวงมาลัยมันก็จะแบบสั่นๆให้นะเวลาเราออกนอกเลนก็มีเสียงเตือนตึ๊ดๆให้ลูกค้าด้วยนะคะตัวนี้ก็จะเป็นโหมดนะคะ เกียร์นะเกียร์แบบว่า เบรกมือไฟฟ้านะคะมี auto brake hold ให้ด้วยโอ้ยคุ้มค่ามากเลย auto brake hold เนี่ยใช้เวลาเราจอดรถติดไฟแดงอะไรอย่างนี้นะแล้วก็เปิดไว้นะคะมันจะขึ้นที่หน้าปัดหน้าจอเวลาเราเปิดระบบสัญญาณนะ นี่ เห็นไหมคะกดค้างนะพี่นะเวลาจะกดการทำงานเนี่ยให้กดค้างไว้นะคะหน้าจอจะขึ้นตรงนี้ นี่อันนี้คือเริ่มเปิดการใช้งานได้แล้วถ้าปิดแล้วก็กดค้างอีกทีหนึ่งอ่ะก็ดับไปแล้วนะคะตัวนี้เป็นตัวขับสี่เนาะนี่ เล่นโหมดแบบดีไซน์คอนโซลมาได้สวยมากเลยนะคะเนี่ยไม่ติดขาหนูด้วยเห็นไหมคะด้านในฝั่งนี้ก็จะเป็นไฟ ambient light สวยๆเบาะไฟฟ้าเบาะตึงๆอย่างนี้เลย นะรายละเอียดนะคะของตัวเครื่องยนต์ สามพัน คันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวหนูพาไปดูเลย มาค่ะคุณพี่ขามาส่วนของตัวเครื่องยนต์กันดีกว่านะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นดีไซน์แบบโลโก้เป็นโล่แบบนี้เลยนะ คุณพี่ขาก็จะเป็นเครื่องยนต์ สามพัน นะคะ ดูออกง่ายๆเลยนะ ตัวนี้นะเป็นตัวเหมือนแบบ เขาเรียกว่า ใส่น้ำมันเครื่องอ่ะพี่หนูแนะนำให้ปิดไว้นะ อย่าไปเปิดนะ เวลาเราสตาร์ทเครื่องยนต์นะน้ำมันมันจะพุขึ้นมาอย่างนี้เลยนะคะคุณพี่ขาก็นี่หนูให้ดูนะ ตัวเนี้ยเครื่องเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยแบบว่าคราบน้ำมันอะไรนะคะ พี่ขาน็อตไม่มีการขันไขหรือขยับใดๆนะคะ ตามตำแหน่งจุดแต้ม คิว ซี นะคะ อยู่ครบเลยนะคะ น้ำมันของเหลวอะไรนะคะ เปลี่ยนให้ด้วยนะคะ ถ้ามันลดหรือมันจะหมดลงอะไรอย่างเงี้ยกางเต็นท์ตรวจสอบให้ก่อนออกรถนะคะ เปลี่ยนไส้กรองแอร์ให้ใหม่ แบตเตอรี่หมดอายุก็เปลี่ยนให้นะคะ ให้ดูตรงนี้นะคะ โครงสร้างด้านตรงนี้นะเหลี่ยมสันตัวน็อตนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนฝากระโปรงมาแน่นอนคุณพี่คะ จุดเม็ดอาร์ตจากโรงงานการผลิตยังอยู่ อุปกรณ์ชิ้นส่วนเดิมๆไม่มีรอยทุบหรือแบบ บุบอะไรคานเดิมๆคานไม่มีบิดเบี้ยวนะพี่ ตำแหน่งตัวน็อตตรงนี้อยู่ครบทุกตัวเลยนะคะ แผ่นเพจด้านข้างนี่ยังใหม่ๆอยู่เลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่เหลี่ยมของตัวน็อต อันนี้ทางฝั่งขวามือของกางเต็นท์นะคะ เห็นไหมคะ สีเดียวกับตัวรถเลย แผงกันความร้อนเป็นสีดำๆอยู่เลยค่ะ คุณพี่เหมือนได้ป้ายแดงเลยนะ ไม่มีบิดเบี้ยวหรือฉีกขาดเลยค่ะ ซีลยางตรงนี้ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลย ไม่มีหลุดร่อนนะคะ นี่ตามตำแหน่งทุกตัวเลยนะคะ คุณพี่ถ้าพี่ๆท่านไหนกำลังตามหารถยนต์เจ็ดที่นั่งเครื่อง สามพัน ขับ สี่ อยู่นะ ติดต่อมาหากางเต็นท์ได้ที่นี่ ศูนย์ หก สี่ ห้า ห้า สี่ หก สี่ หก เก้า โทรก็ได้ แอดไลน์ก็ได้นะคะ คันนี้หนูบอกเลยว่าคุ้มมากสวยด้วยนะคะ ถ้าสนใจนะคะ อยากเข้ามาดูรถตัวจริงนะคะ มาได้ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่ง ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าคุณพี่ถูกใจนะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กางเต็นท์ด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนและเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย